คนเราพอมันได้ขึ้นที่สูงเมื่อไหร่ไม่มีใครอยากลงต่ำหรอกสิ่งดีเขาได้จากเราะมันไม่ใช่แค่แรงชื่อเอถาวรสริครับผมรับบทเป็นโฮมครับโฮมเป็นนักวางแผนผมว่าเขาหน้าหงสารหน้าหงสารยังไงไปดย <laughs> จริงๆผมค่อนข้างแชร์ชีวิตช่วงหนึ่งคล้ายๆกับผมผ่านอะไรมาให้คลายกันแต่ผมเลือกที่จะมองแบบนี้ทางเลือกที่เขาเลือกที่จะไปต่อเขาเลือกคุทางกับผม ผมรู้สึกมันย่อมถูกต้องแล้วที่มันถูกบัญญัติไว้ว่าเป็นกีฬามันใช้ทักษะของจริงจริงๆผู้ใหญ่ก็จะมองว่ามันก็แค่เล่นเกมมันไม่ใช่กีฬาแบบกีฬาที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มีคนมากมายบนโลกที่อุทิศเวลาให้กับสิ่งนี้เพื่อเหลาตัวเองให้แหลมคมให้เก่งจริงๆฉากที่เครียดและยากที่สุดฉากขับรถผมเป็นคนขับรถไม่เก่ง จริงผมไม่ชอบขับรถเลยแต่แรกผมรู้สึกผมประสาทแดกตลอดเวลาเวลาขับรถผมนั่งเงียบไม่คุยกับใครเลยน่าจะเป็นการถ่ายทําคิวที่เครียดและกดดันที่สุดเลยถามว่ามีมุมมองไงเขาเดียบแรงหนังเรื่องนี้มันมันคือครีมมันคือแบบมันคือหนังไฮส์มันเป็นหนังจารกรรมมันย่อมที่จะรีเลทง่ายกับคนดูเพราะว่ามันก็คือประเภทหนังแบบนี้แต่ว่ามันแค่เล่าผ่านเกมเฉยๆสองแสนที่หายผมได้ปะกูหา้มึงได้แต่มึงมีปัญญาทำหรือเปล่า เชื่อว่าคนที่ได้ดูตัวอย่างก็จะคิดว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของเกมมันคือเรื่องของความสัมพันธ์มันคือดราม่าเลยครับ This is not a game แบบ this is fucking real life